ในอดีตหลวงพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธชินวงศ์ ได้เปิดสำนักและได้นำครูบาอาจารย์ที่เรียกว่าพระวิปัสสนาจารย์ ผู้สอนธรรมนำปฏิบัติ ผู้ชี้ทาง ผู้บอกทาง ผู้ชี้แนะ ให้เราท่านทั้งหลายนั้นได้ปฏิบัติถูกกำหนดถูก เมื่อเราท่านทั้งหลายกำหนดถูกปฏิบัติถูก ก็ทำให้เราท่านทั้งหลายไม่หลงทาง เมื่อเราท่านทั้งหลายไม่หลงทางก็ไม่เสียเวลา เมื่อเราเดินหลงทางเราผิดทาง ชีวิตของเรากับเวลาของเรา มันก็หมดไป สิ้นเปลืองไป โดยที่ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรเลย ฉะนั้นแล้ว วัดพิชัยญาติ จึงมีหลวงพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จ ตนคิดนำธรรม บัดนี้ ถึงแม้ว่าร่างกายของท่าน จะไม่คงอยู่ แต่จิตวิญญาณความดีบุญบารมีกุศลที่ท่านได้นำธรรม ยังคงอยู่ พระวิปัสสนาจารย์ครูบาอาจารย์ท่านทั้งหลาย ที่ได้ชี้แนะบอกทางของเรา ก็นำปณิธาน นำคำสอน สิ่งที่หลวงพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จได้วางไว้ มา สอนให้เราท่านทั้งหลาย ได้ปฏิบัติทุกวันเสาร์วันอาทิตย์ และก็คอร์สสิบวัน นั้นการวันเวลาไม่สามารถจะย้อนกลับมาได้ ขอให้เราท่านทั้งหลายญาติโยมทุกคน ที่ได้ตั้งมั่นในความดีผู้มีศรัทธาไม่หวั่นไหว รักษาเวลารักษาชีวิต รักษาความดี รักษาบุญ และทำความดีทำบุญให้ได้มากที่สุด แล้วเราจะไม่เสียใจ ว่าเราได้เกิดมาเป็นมนุษย์ เราได้เก็บบุญไว้มากแล้ว และเราก็จะไม่เสียใจกับการจากไป เพราะเรามีบุญตามเราไปมากพอสมควร